สวัสดีครับ
ว่าจะไปไหนก็ไม่ได้ไปเลยมันเป็นคนใหญ่ไปหลาย ทองหลังพระ มันเพลงของอะไรนะเพลงของแอดคาราบาวไงผู้ที่ทองหลังพระไง
เออ จับเหล็กก่อนนะครับ
จับราว
จับราว
จับราวไม่ใช่จับเขมรจับราว
<laughs>
ปิดทองหลังพระอะไร
ไม่ใกล้หรอกครับ นิดเดียวเอง ไหวไหมคุณพ่อ
ห่วงแกนะแกก็อยากมา
<laughs> เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่หรอกพี่ดีใจพี่ของคนแก่ไม่อะไรหรอก
อื ม
เมื่อวานก็แก่ วันนี้ก็คนแก่เยอะแยะทำไปเถอะ
ไปเถอะ
ถือว่าเป็น
ครั้งแรกในชีวิต
ถือว่าเป็นบ้านของเรา ถ้าเราไม่ดูแล
เออ
บังเอิญเป็นคนไม่ค่อยชอบไปแบบอย่างนั้นด้วยทำบุญเดี๋ยวจะลองไปแต่ตอนที่เขากินฉันโต๊ะจีนเสร็จค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ก็ฉันโต๊ะไม่ไปเก็บโต๊ะจีนกับเขาเหรอ
ไม่ครับผม
ถ้าฉันเสร็จแล้วเราก็กินโต๊ะจีนไง
ผมมาลำเดี๋ยวไปไปดูม่านปิด เต็นท์ให้อุ๋งอิงก่อน
เอาเหรอ
น้องบอกว่ามันหนาวแล้วเดี๋ยวจะดูผ้าม่านเพิ่ม
เดี๋ยวให้เขาฉันโต๊ะจีนเสร็จพี่ก็จะไปเก็บเศษอาหารให้หมา
ยังเลยครับยังยังยังไม่ฉันเลย เพราะโต๊ะจีนกำลังเริ่มตั้ง
ตรงนี้ไม่รู้ว่ายังไงคืนนี้ต้องเฝ้าหรือเปล่าเพราะเขาว่าถ้าสมมติขายไม่หมดพี่ก็เขาจะให้พี่มานั่งขายตรงนี้ไง
อ๋อ
พี่ก็เสร็จอะไรพี่ก็จะเสร็จจะไปเต้นอยู่ไปเต้นหน้า
<laughs> เขาบอกว่างานฟรีเหรอ
ก็บัตรร้อยหนึ่งอะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็เหมือนฟรีอะที่จริงมันสามแสนก็สามแสนหรือเปล่าหลวงพ่อว่าสามแสนเนาะพี่ก็ไม่รู้
ครับสามแสน
ใช่แล้วทีนี้ก็ คือบัตรนี่คือคือบัตรการกุศลจับฉลากจับอะไรด้วย
อ๋อ
ด้วยที่ว่า
ครับ
ตั้งใจไปแล้วไงอืม
ครับ
ดูอะดูอะพี่ไม่ได้ไปอยู่ทางนู้นเลย ไม่ได้ไปช่วยเขาพี่อยู่ทางนี้
แล้ว
ไม่เป็นไรเห็นพี่เต้นอยู่ก็มองมองเลยนะ
<laughs>
อ๋อ
ไฟมันแยงตา มัน
ไปทางนู้นใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อเนอะอ๋อโอเค
มันมันไม่ต่อกันใช่ไหม
ต่อค่ะแต่แต่อย่าไปกลางกลางนะมันแรงนะมันแรงปลามันก็อยู่ปลามันอยู่แพที่เคสีเขียว
<laughs>
ปลากระโดดปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ อยู่ตรงหลังรอบตรงสีเขียวนั่นแหละแถวนั้นแหละปลาอยู่แถวนั้น
ข้ามมาแล้ว ขาฉันเลย จะเดินไปดู อะไรนะ ผ้าม่าน อือ เขามีสอยดาวด้วยเหรอ เขามีสอยดาวด้วยเหรอ เสียดายจัง ไม่ได้ใช้ตังค์เลย
ทำไมไม่เอารถไปเลยครับ
ฮะ
อ๋อพอดีพอดีเดี๋ยวเข้าตลาดอยู่ตลาดอยู่
โอ้ยสี่แยกไกลจัง ครับมาแล้ว โอ้ยคือสิเป็นตะไก่นะ แต่ก็เพื่อลูกสาว เดินมา ไม่ว่าถึงครับไกลๆพู้นล่ะ พู้นเดี๋ยวขออนุญาตหยุดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเจอกันที่ร้านนะครับ ยังไม่ถึงร้านเลย ใกล้ถึงแล้วครับผมนะครับผมฝาก ฝากสี่แยกไปด้วยครับพี่น้อง ย่างมากับประมาณหนึ่งกิโล ทำเพื่อลูกสาว ซื้อผ้าม่านครับลูกสาวบอกว่า มันนั่นไปไหมแม่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวจัดผ้าม่านให้ลูก เป็นผ้าม่านแยกส่วนนะครับผมแยกส่วนอยู่ในเต็นท์ของลูกสาว เพราะว่าบางที เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจ ว่าทำไม เอ้ย จะพบปะลูกสาวแต่ว่า เปิดมาปุ๊บเลยนะ ก็เลยแบบว่าเออโอเคเดี๋ยวแม่จัดให้ลูก แม่จัดผ้าม่านแบบฉ่ำๆให้โน่นครับผมร้านผ้าม่านท่าตูม โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะ อืม ข้ามทางมาแล้ว ฮ่า น่า แพงก็ช่างแพงก็จะซื้อ เซลเซล มีแปดสิบสองไหม หน้าต่าง เออ มาแล้วเดี๋ยวดูให้นะครับ นี่ ในม่วง
ตัดตัดด้วยนะครับ
ตัดตัดเลยครับผมตัดไม่เหลือสองสอง
สองสอง
ปกติมันยาวเท่าไหร่สามสองห้าใช่ไหม
สองห้า สองห้าห้า
ไม่เอาเอาแค่สองสอง
สองสอง
เพราะมันขนาดแค่เต็นท์เนี่ย เอาไปเซอร์ไพรส์ลูกสาว เอาเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋งเพราะว่ามันข้างในมัน นี่แหละม่วงนางชอบม่วงอยู่ โอ้ นี่แหละปีกนกสวยสุดแล้ว โอ
เอาเลยเอาเลยมีอยู่เยอะ
โอเค
เอามาเลย
แล้วรุ่นนี้ไม่เท่ากันใช่ไหมหรือว่าไง อ๋อมัน มันน้องมันเล็กนี่หว่า รุ่นนี้ก็น่าจะเอาอยู่ไหมพี่ รุ่นนี้ก็น่าจะเอาอยู่ไหม
อันไหนครับ
เนี่ยรุ่นเนี้ย
ตัวตัวนี้ใช้ใช้สามผืนได้ไหมล่ะครับ
ใช่
ก็ได้
อ่า
ตัวนี้
ตัวนี้ขนาด
สูงสองเมตร
เออ ตัวต้องไม่ได้ตัดไง
ครับ
มีเคสี ฟ้า ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์ว่าตัวไหน ราคาก็เบาๆ กลับแล้วเดินกลับแล้วเนี่ยน่าลงมาจริงเลย ไม่เห็นมาส่งบ้า สุดเซอร์ไพรส์ ไกลแค่ไหนก็เพื่อลูกสาวก็ต้องทำ หมดไม่เยอะ พัน กว่าบาท โดยที่ไม่ต้องตัด อันนั้นก็ โอ้ย ต่างกันเยอะ อืม ไทย โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่